กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับ แนวทางจากตำราแก้จนนะครับแอดหวยหมีนะครับ แอดหวยหมีนะครับสามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม ห้า สาม เจ็ด หก สาม เจ็ด สอง หก เก้า สาม หก เก้า ห้า สาม เจ็ด หก สาม เจ็ด สอง หก เก้า สาม หก เก้า สองตัวนะครับสองตัวให้หลักเจ็ดมานะครับเด็ดเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดหมีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับหวยซองแจ่มจริงนะครับหวยซองแจ่มจริงนะครับบนนะครับเด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักห้านะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับสายวิ่งสายลูดชอบเจ็ดงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ลองนะครับห้า สอง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับสามตัวให้มานะครับสองชุดนะครับเก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้านะครับ ล่างนะครับเด่นให้หลักเก้ารองให้หลักสามนะครับเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้านะครับเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า สาม ลองนะครับสาม สอง สาม หก สาม ศูนย์ สาม สอง สาม หก สาม ศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแจ่มจริงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับหวยซองโล่รางวัลนะครับหวยซองโล่รางวัลนะครับ งวดนี้บนให้หลักเจ็ดนะครับชอบเจ็ดงวดนี้จัดกันเลยนะครับท่านผู้ชมเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับ บนนะครับสองตัวให้มานะครับเจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด สาม เจ็ด หก สามตัวบนนะครับเก้า เจ็ด หก เก้า เจ็ด หก เก้า เจ็ด หกนะครับล่างนะครับใครชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์เลยนะครับ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เน้นนะครับเน้นแปดศูนย์นะครับเน้นแปดศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองโล่รางวัลนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับกราบสวัสดีครับ